ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกโอ้มื้อนี้มาเล่นน้ำเสี่ยดิษพุ่นน่ะเพิ่นได้ งัวใหม่บัดนี้งัวงาม เอา งัวกำลังที่มีราคาเด้ไปใน ธรรมนัสสั่งให้ขึ้นราคาเด้ บ่อยอุบลสส ที่ปรึกษา ในธรรมนัส ปาด ตัวแม่เอาตัวบักใหญ่บัดนี้ จวดจาดจวดจาดเลยเสี่ยดิษบัดนี้เอา ควรมาเยี่ยมมาเยี่ยมเสี่ยดิษ เสี่ยดิษฟาร์มวัว ติด ใส่ค่ายเจ้าของอย่างดีส่วนนี้เอา ควร ศูนย์ห้าศูนย์ห้าโอ้ยได้ลูกแม่ สวยงามสวยงามเอาลูกแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงตัวนี้ เอาวันนี้มาเยี่ยมเสี่ยดิษ เอา งัวงามงัวงาม ช่วงนี้งัวที่ไหนขึ้นราคาเดี๋ยวต่อไปก็สิแพง ในลูกแม่ เสียเราเลี้ยงตัวนี้ต้องเป็นแนวตัวนี้ พอดีติดเอฟไม่ได้ป่ะนี่ ก่อนจวดจัดจวดจัดโอ้ อันนี้อันนี้เสียน้อยทีโอ้เสียน้อยเลยนี่ลูกไส้เสียดิษนี่ เสียน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกชายไม่ใช่ลูกชาย
ฮะอ๋อลูกลูกลูกเสียป้อมเต โอ้ลูกเสียป้อม
ครับ
<laughs> มาตรฐานมาตรฐาน ถ้าหลงหลงตัวนั้นลูกเสียป้อมนั่นวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม ปวดนะ เอา ที่มากินน่องงัวตัววันนี้ โอ้กำลังหัดยางโอ้ยยางจอแจะจอแจะแม่ให้บ่ ดุไหม เออ ลูกกินนมได้แล้วสบายบ่ต้องเข่าซ่องข้าวเดียวก็แลนกิน คือรอแท้นมนี่เรียนอยู่ไหนครับ
อนุบาลขอนแก่นครับ
อนุบาลขอนแก่นนมรอเลยโอ้มาตรฐาน วันนี้โอปิดเทอมใช่ไหมช่วงนี้
เราเปิดเทอมนานแล้วครับแต่เป็นแต่เป็นวันหยุด
แล้ววันหยุดแล้ววันนี้
วันหยุดวันนี้เป็นวันพิเศษครับ
วันโอวันอะไรวันนี้
เราจำไม่ได้ครับ
เต้เห็นเขาบอกว่าเป็นวันหยุดเนาะวันนี้
ครับ
อ๋อโอเคใส่เสื้อแดงหล่อจังเลยโอ้มาตรฐานพอนะ งงามอ๋อ พอนะไปลงไปข้างล่างเพิ่นกำลังสี จัดการ น้องก็ออกแล้วพอนะ แต่งัวงามได้เสียดิษเรามักงัวงามของของพ่ออยู่หม้องไหน
ฮะ
ของพ่อมีบ่งัวอยู่นี่
คุณเหรอ
เด้
นั่นน่ะ
โอ้พ่อนะ งัวก็ออก หมาก็ออกลูก ครบมัดทุกอย่างที พ่อนะ โอ้ย แต่นาย ฟาร์มงัว พ่อนะ หาไร่ บ่นะ เถิกแจ็คโต มีเถิกมีแม่ไหม
มีครับ
ครบแม่กี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว เถิกสี่ โอ้เดี๋ยวไปเบิ้งต้มน่องงัวแล้ว น่องงัวออกแล้วมาเยี่ยมเสียดิษแล้วพนาย อันนี้เชฟประจำตำแหน่งอยู่เสียดิษมันบ่เสียป้อม บ้านมันไอ้หลงเนาะ หลงลูกไส้เนาะ ซื้อว่างไหนนั่น
ลงครับ
หลงโอ้ แปลงใด
ครับผม
เชฟ อันลาบเป็ดทาก่อนเต
ลาบเป็ดครับจะเป็ดก่อนรอบนี้
ลาบเป็ดก่อน จังจะได้กินน่อง
สูตรสูตรพัดสูตรพัด
สูตรพัดเตเอา สูตร ไอ้นี่เชฟชิ่งนี่นี่นักร้องนำบง เสียงมวนนี่นี่มันที่บ่ได้ร้องเพลงบ่มื้อนี่ไหม ใส่บ้างดู น้องเบาน้องไงเนาะ น้องตัวใหญ่เนาะพวกน่ะ
ไปเลยไปเลย
น้องไงเทั้งลาบเป็ดเทั้งน้องงัว โอ้เจ้าของฟาร์มจะได้มาอยู่ไปเก็บเงินติฮะ
ครับผม
จะแซ่บ
แซ่บบ่
บ่ฮู้
เออจังไรก็แซ่บเนาะบ่น้องงัวเอาเสียดิดเราได้งัวแม่อีกต่างหาก จะร้องเลย
ฉลองก็ฉลอง
อันนี้มัน ต้มเป็ด เป็ดกะทิสูตรผัดเตาถ่านอร่อย
ผู้ติดตามผู้ติดตามกี่คนแล้วครับ
ว่า
ฮะ
ผู้ติดตามกี่คนแล้วครับ
ผู้ติดตาม เยอะหรือยัง
ผมแค่สองร้อยคนเองอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้
พอละ
คือจริงแต่ว่า ก็ทำเหมือนกันเหรอ
ไว้กระเทียมนี่
โอ้ทำ
ใจกับหัวชิ
บ่นะเอาแสบๆจดจัดจดจัด โอ้เตาถ่านสมัยโบราณเฮา เอามากินน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวกำลัง ใกล้ที่สุกแล้วนี่นุ่มรอเว้ยมาทาน
เอากูพ่อนะ
เอา
ง่วงง่วงปล่อยอยู่ สวนเสียป้อม
มื้อนี้ ฉลองเปิดเหล่าลี่เลยเนาะ
เฮ้ยมาทำสองโมงครึ่ง
เพราะว่ามื้อนี้
ชั่วโมงแล้ว
นี่ผู้เลี้ยงผู้ดูแลได้นี่โอ้ย เอาเพลงเฮาเปิดได้คือเก่าว่าเฮาสิบ่ได้ร้องเพลงฉลองบ่ติมื้อนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่ งาน
ฮะ เพราะว่าเฮาได้งัวแม่เนาะ
เดี๋ยวจะจัดอยู่จักหน่อยอยู่
ได้ลูกสาวต้องจัดเต็มเนี่ย
โอ้ย
ฮะ <laughs> จัดเต็มจัดเต็ม
บ่ได้ บ้านมันมีบ่ได้
บ่นะ โอ
มีแขกมาโดนแล้วบ้านมัน้มี
ฝนตก
เชฟป้อมนี่สุดยอดเลยเว้ย บ่นะเอาแต่ว่านี่น้องงัวนี่ดีอย่างเดียวคือว่ามันพลอยเร็วเนาะต้มสุกกับพลอยโลด แต่ว่าอาหารอย่างอื่นนี่ห่วยเป็ดนี่ต้องต้มให้โดนเด้ คนน่ะ โอ้นี่พักไว้ก่อนเตะ
ครับเย็นครับ
โอ้มันมันยังเข้าเครื่องมันบ่
จังเงิน
แซ่บ
มันจังเงิน ข้าวคั่วมันจังบ่อน
เออแสดงว่านี่แหละเมื่ออาชีพผู้เคยเฮ็ดดูเขาเจ้าดิพักไว้ พักไว้พอเตาถ่านสมัยโบราณเฮาเนาะหากินยากเลย นี่เชฟ เชฟเมื่ออาชีพตรงแบบนี้ผมนะสามเมนู อันนี้ต้ม อันนี้สูตรพัดลาบเป็ด ว่านั้นอันนี้แม่น น่องงัวป่ะนะ โอ้มาทานมาทาน ไปในนี่ที่เชฟฝีมือเชฟ
เชฟ
<laughs> อาทานอาทาน
เชฟ
เชฟของแท้ ลูกไส้ก็เฮ็ดไอ้ช่องหยังก็ช่องหยังก็สิให้กดติดตามช่องหยังก็ ฮะสิกดติดตามช่องหยังบ้า ฮะเขามีช่องหยัง
ฮะ
<laughs> กดติดตามช่องหยังก็
ไอสายฮาครับ
ไอ้สายฮาพวกนี้ ลูกไส้เสียป่อมเรามีช่อง YouTube เด้ ติดตามไอ้สายฮาพะนะโอ้มาทานมาทาน
ฉีดฉีดฉีดยามากินตรงไหนวะ
ฮะ
ฉีดเขาต้นข้อ
โอ้สู้หมด หมด ผ้าเฮ้อเฮ้อหลับ
หลับหลับ
ลาบเตะ ยังเอาตอนไงที่สิติ
เนี่ย
มันยังจุใจเตะ คนอ่ะบ้า ให้มันไอ้ตับหวานมันสามคูณสี่คนนี้ มันนี้มาเยี่ยมเสียดิด บ่ได้ไปหาสิริพัฒน์ได้สิริพัฒน์ป่าลงว่า ปลาลดลงพะนะว่า ปลาลดปลาคอปลาเข็ง โอ้แสดงว่าลูกไส้เรา ไปเฮ็ด YouTube เพื่อนเรา ศึกษาเฮ็ด นี่หน่อยเพิ่นมันมันก็เฮ็ดเล่นไปว่าติ จังข้นทีเดียวติ
เนี่ย
แสดงว่าท่านถ้ามันเย็นนี่มันสิ เข้าเครื่องก่อนติ
มัน อันข้าวคั่วมันจังบ่อน
ผุติให้ไหนให้มันละลายให้ไหน
แม่นครับ มันจังบ่ผุ
โอ้
เขาว่า
ท่านท่านเอาซุ่มเขาเฮ็ดขายเฮามันคือเฮ็ดแบบใดมันมันพัก คือบ่พักโดนเขาอาศัยเฮากินเร็ว
เขาเจ้าฟ้าวเฮ็ดเนาะ
เฝ้าขายเอาเงินติอันนี้เฮาเฮ็ดแซ่บๆแม่นบ่
นะครับ
อ๋อ ขวดมันเข้ากันเนี่ย ผุ หวนนั้นไก่ย่วงเนี่ยเนาะเฮามากินเนาะ
ไก่ง่วงครับ ไก่ง่วงก็มีอยู่นี่ไปถาปีใหม่
เนี่ย เข้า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 ซิมมึงดูบัดนี้ รสชาติเป็นจั่งใด กลมกล่อมบ่ แซ่บตัวแซ่บแต่ผู้เฮ็ดพี่ละเนาะ
อืม
เป็ดนี่มันซัวที่ได้กินนี่ <laughs> คั่วสามชั่วโมงนี่ บอก นั้นสันร้านอาหารมันกินได้เลยเนาะ อันนี้เฮาคั่วสามชั่วโมงนี่เป็นจั่งใด เอาตับหวานก่อน
บ่สม
หืม อีกจักหน่อยเดียว
เน่าอีกปะ
อืมอีกจักหน่อยเนาะ เงาอีกจักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สูตรเด็ดเลย แซ่บแซ่บ เขาได้พื้นที่เลี้ยงงัวดีไว้เนาะ เอาแซ่บๆต้องกันเด้อเพื่อน ยูทูบ ทั่วประเทศทั่วโลกคนนี้เอาเก็บป้อมนี่มันนี่ เก็บ เก็บป้อมมาบริหาร เอาวันนี้ท่านผู้ชมวันนี้เสียดิษมาแล้วเฒ่าแจ้ ไอ้ ยังก็เติม ไอ้เติมยังก็เคิน ฮะอันเอาไปกดไหมยังก็
ตู้บุญเติม
เออบุญเติมพอนะเป็ดปาด เป็ด ทั้งแม่ทั้งลูกวะนี่มีแต่ไข่ อันนี้เคฟป้อม เคฟบ่มันเคฟกับท่าห้างในเคฟของแทนบ่ <laughs> เอามานี่ฉลอง งัวแม่ต้องเปิดลี่เด้เพิ่นว่า เปิดลี่ก็ได้ต้องกินลี่ไปก่อน ฉลองไว้มันจะเป็นแม่พันธุ์เด้ต่อไปเป็นแม่พันธุ์สวยงาม ขันมันแข็งแรงมันก็ดีตัวมันมันถ่วนมัน
พาดเบิ่งในรูปมันคือตัวใหญ่แท้วะ
โอ้ข่อยเบิ่งปาด โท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 ว่าเนาะนี่งัวแม่ตัวบักไง <coughs> เป็นแม่พันธุ์คุ้มฝูงเลยเนาะ บัดนี้สิเป็น เอฟ หยังบัดนี้
เอฟ สามเอฟ
เฮ้ยเสีย
สาม
เอฟ สาม เลยบัดนี้เอาสิเป็น เอฟ สาม แล้ว เอา มาตรฐานมาตรฐานเอานำนำเฮา นะ อาหาร
คือบ่ได้กินน่องวะคือได้กินลาบเป็ดวะ
ไอ้กินลาบเป็ดทาก้อนน่องต้มอยู่
ว่ามันกินบ่ได้เนาะเนาะ
น่องกำลังต้ม
ปวดมือ
หืม
เจ็บใช่ไหม
ว่าของนุ่มรอ เฮ็ดกันนี่นี่ไม่ช่องกันเนี่ย โอ้มันธรรมดาไป ผู้บ่าวซุมื้อนี้
แนะนำตัวด้วย
รุ่นใหม่เขาเจ้าเฮ็ดให้น้ำโตบ้างนะครับ
ชื่อไอซ์ครับ อายุสิบขวบ
นั่น
อยู่ป สี่
อืม
และอนุและอยู่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ
อืม
อืมอนุบาลขอนแก่นโรงเรียน ดังด้วย มาตรฐานมาตรฐานพอ เอาหนาวมากินข้าว เดี๋ยวดิดโด มื้อนี้ มาตรฐานแล้วได้งัวแม่แล้วงั้นออกจากโมง
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง เนี่ย สามโมงครึ่งโอ้พอดีพอดี ฮะ เด้ <laughs> โอ้ได้ทั้งไง ผู้มาเฝ้าพร้อมเตะ เอาคนน่ะ น้องมาแล้ว โอ้เชียบป้อมเลย เสียบๆน้องกันเด้อคนน่ะเอา ลูกมันก็แข็งแรงตัวเนาะเพราะว่าเที่ยวเป็นพ่อพันธุ์ป่ะนะ โอ้แม่พันธุ์บ่ได้ตัวแม่ <laughs> ป่ะนะเสียดิดเอา ลุงลุงตัววันนี้โอ้ยจังไรนอสิมีเงินซื้องัวมาเลี้ยงหรือเสียดิด <laughs> ขุดแต่ดินอย่างเดียวเอา ฉลองฉลอง
งบบ่อยก็สิแม่นี่
ฮะ เสียบเสียบจุเอาเลยเฮา อันนี้เชฟป้อมเอาลูกไส้บ่กินเตะ
ว่ามันกินหยังบ่เป็น
เอา อันนั้นเมื่อเมื่อเลี้ยงหาหญ้า ทาออกโอ้คนไทยแต่แม่นข่อยหูจักมันได้ไทยได้คลิปเด็ดได้เด้ ลูกตัวใหญ่เนาะออกเห็นแต่เพิ่นว่าโอ้อย่า เดี๋ยวเฝ้าออกอย่าเฝ้าดึงแห้งยันมันถึงมดลูกข้างล่างในเสียดิดว่า แต่ว่ามันแข็งแรงอยู่เดี๋ยวเบิ่งเอา เสียบๆน้ำกันเด้อท่านผู้ชมมาเอา
อืม
จดจัดจดจัด
ว่าสวัสดีพี่น้องบ่ว่า